สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมา preview ก่อนเกมนะครับที่ U18 ทีมชาติไทยนะครับวันนี้จะลงเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ U18 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมนัดนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ2เกมเนี่ยชนะรวดมาเลยเนาะทีมชาติไทยก็ชนะอินโดนีเซียกับชนะออสเตรเลียมานะครับส่วนทางฝากฝั่งของทางด้านฟิลิปปินส์ครับพวกเขาชนะสิงคโปร์แล้วก็ชนะของทางด้านมาเลเซียมานะครับซึ่งต้องบอกว่าแหมคู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆครับโดยเฉพาะทางฝั่งฟิลิปปินส์นะครับพวกเขามีการใช้เฮดโค้ชเป็นชาวญี่ปุ่นซะด้วยครับแหมเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมรับของฟิลิปปินส์เนี่ยจะเหนียวนะครับสมฉายาทีมญี่ปุ่นเนี่ยที่เล่นเกมรับเหนียวแน่นแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกันครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับก็ลงแข่งขันรายการ Princess Cup อยู่นะครับและแน่นอนว่าคู่แข่งของทีมชาติไทยเนี่ยในนัดที่ 3 จะเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับและทีมชาติฟิลิปปินส์เองนะครับพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครมานะพวกเขาชนะสิงคโปร์แล้วก็ชนะมาเลเซียมานะครับทีมชาติไทยของเราก็เช่นเดียวกันแน่นอนว่าเกมนัดนี้ครับเป็นเกมที่สำคัญพอสมควรนะครับเพราะว่าทางฟิลิปปินส์เองนะครับพวกเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อนๆมีการใช้เฮดโค้ชนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นด้วยนะครับมิโนวะทากายุกินะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าฟิลิปปินส์โฉมใหม่ยุคนี้น่าสนใจพอสมควรนะครับเท่าที่แอดไปดูมาคร่าวๆเนี่ยการเล่นของฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่ามีความคล่องตัวอยู่พอสมควรเลยนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับโอ๊กมองว่าฟิลิปปินส์เองนะครับเขาหวังนะครับทำทีมชุดนี้เป็นทีมแห่งอนาคตอย่างแน่นอนนะครับพวกเขาถึงขั้นเอาเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาวางรากฐานบรรดาเด็กๆบรรดาน้องๆในรุ่น U18 เลยนะครับเพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์ในชุดนี้โอ๊กมองว่าประมาทไม่ได้ครับทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็รายชื่อของฟิลิปปินส์กันสักนิดหนึ่งครับโดยในรายชื่อของทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็นะครับมีหลายๆคนนะครับที่มีส่วนสูงที่โอ๊กมองว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักกีฬาของฟิลิปปินส์เนี่ยครับก็อาจจะสูงไม่ถึง 180 นะครับจะเป็น 170 กว่าๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่มีอยู่คนหนึ่งครับที่สูงถึง 190 เซนติเมตรนะครับนั่นก็คือมาคาลีนาโอนะครับที่สูงถึง 190 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งครับในตำแหน่งมือเซตนะครับนั่นก็คือซานโตสนะครับสูง 181 เซนติเมตรครับซึ่งถ้าดูณตรงนี้นะครับส่วนสูงอาจจะไม่ได้สูงมากครับแต่ในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยว่าฟิลิปปินส์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามองพอสมควรครับการเล่นกับทีมชาติไทยในวันนี้โอ๊กมองว่าฟิลิปปินส์คงจะเอาความเหนียวเข้าสู้เลยครับแน่นอนว่าการเล่นในเรื่องของเกมบล็อกเนี่ยอาจจะมีบ้างเป็นครั้งคราวนะแต่โอ๊กมองว่าในเรื่องของความเหนียวเนี่ยทางฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มครับไม่งั้นเขาไม่จ้างเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นมาอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรครับในเกมวันนี้ทีมชาติไทยจะเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ ก็จะแข่งขันกันนะครับเพื่อนๆเวลา 4 โมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับดูไปและไป by Oaker เนี่ยก็จะมานะครับบรรยายเหมือนเดิมเริ่มสักประมาณ 4 โมงเพื่อนๆเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ run ไปยันทีมชาติไทยแข่งจบนะครับก็ฟิลิปปินส์ก็ถือว่าน่าสนใจครับฟิลิปปินส์สไตล์เลือดซามูไรน่าสนใจเหมือนกันครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของทีมชาติไทยกันบ้างครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแคปหมูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้องสัสิการนะครับน้องณัฐริกานะครับผลงานทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับจริงๆหลายคนเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีเลยนะเกมที่เจอกับทางด้านของอินโดนีเซียและเกมที่เจอกับทางด้านของออสเตรเลียเนี่ยทีมชาติไทยของเราอาจจะมีนะครับแกว่งๆบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ชนะ3เซตรวดนะครับแล้วแต่ละเซตที่ชนะเนี่ยคะแนนค่อนข้างห่างพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนกมองว่านักกีฬาชุดนี้ครับดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับเราจะเห็นได้ว่าเกมที่เราเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยเราอาจจะยังไม่ลงล็อกลงตัวสักเท่าไหร่นะครับแต่พอเกมเมื่อวานเราเล่นกับออสเตรเลียดูดีขึ้นแล้วโอ๊คก็เชื่อว่านะครับเกมนี้ที่เราจะเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยเราจะดูกลมกล่อมและดูโอเคขึ้นอย่างแน่นอนนะครับด้วยความที่น้องๆเนี่ยอาจจะเล่นกันเข้ามือมากขึ้นนะครับจังหวะวิธีการเล่นดูหลากหลายมากขึ้นตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะครับเกมนี้โอ๊คเชื่อว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ครับเราไปดูส่วนสูงของทีมชาติไทยกันสักนิดนึงครับหลายคนเห็นน้องๆตัวสูงกันมากๆเลยนะครับไม่รู้นะครับว่าน้องๆสูงเท่าไหร่วันนี้แอดชี้แจงแถลงไขให้นะครับเราไปเริ่มกันที่ตำแหน่ง B หลังเลยนะครับก็เป็นทางด้านของสสิการกันอยู่นะครับสูง181เซนติเมตรนะคนต่อมาครับเป็นณัฐวรรณนะครับสูง178เซนติเมตรนะครับเราไปดูหัวเสากันบ้างครับวิสรุตาครับสูง178เซนติเมตรนะครับน้องอาทิตยาแก้วนอกสูง179เซนติเมตรครับฐานิตาเอี่ยมระออครับสูง169เซนติเมตรและน้องแคปหมูครับสุภาวดีนะครับสูง188เซนติเมตรนะครับเซตเตอร์ทั้ง2คนครับกนกวันครับสูง169เซนติเมตรกรกนกครับสูง170เซนติเมตรครับทีนี้มาดูบอลสั้นกันบ้างครับต้องบอกว่าบอลสั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ย180 up ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆสศิธรเจนตะครับสูง180เซนติเมตรนะครับสศิวิมลสูง185เซนติเมตรนะครับแล้วก็น้องณัฐริกาครับน้องเปียโนสูง182เซนติเมตรนะครับโดยตัวรับครับลิเบโรสูง164เซนติเมตรนะครับนั่นก็คือน้องปาริตานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าให้มองโดยรวมแล้วนะครับโอ๊กมองว่าชุดนี้ของนักกีฬาไทยเนี่ยมีส่วนสูงที่ดีพอสมควรเลยนะครับเมื่อเทียบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยโอ๊กว่าในเรื่องส่วนสูงเนี่ยเราถือว่าได้เปรียบพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ก็มาดูกันครับว่าใครจะเป็นของจริงใครจะเป็นของแท้ครับแล้วก็แน่นอนครับจะมีทีมที่ชนะ3เกมรวดแล้วก็จะมีทีมที่แพ้ในเกมนี้นะครับอยู่สถิติการชนะรวดไว้ที่2นัดอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์นะครับเพราะต้องพูดกันตรงๆว่าด้วยระบบลีกของฟิลิปปินส์เนี่ยโอ๊กมองว่าเขาก็โอเคในระดับหนึ่งนะในอนาคตครับฟิลิปปินส์ถือว่า น่ากลัวมากๆนะครับแต่ถ้าพวกเขานะครับมาเล่นกับทีมชาติไทย U18 ในเกมวันนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยและเขาเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกิดความไม่มั่นใจขึ้นได้ครับในการที่เจอชุดเด็กของทีมชาติไทยแล้วแพ้นะครับแต่ถ้าพวกเขาชนะขึ้นมานั่นหมายความว่าในชุด U18 ของพวกเขาก็ไม่กลัวทีมชาติไทยเหมือนกันในอนาคตครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแหมต้องวัดต้องมาดวลกันครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปดูรายการต่อไปครับที่ทีมชาติไทยของเราจะลงแข่งนะครับนั่นก็คือรายการ AVC U18 นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยเพื่อนๆอยู่กลุ่มเดียวกับมาเก๊าแล้วก็อุซเบกิสถานนะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มนะครับวันที่ 16 มิถุนาแข่งขันกันที่บ้านเรานะครับนครปฐมนั่นเองเนาะโดยกลุ่มของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะแน่นอนครับอยู่กับทางด้านของอุซเบย์และมาเก๊าส่วนกลุ่ม B ครับเป็นทางด้านญี่ปุ่นอิหร่านและฟิลิปปินส์นะครับกลุ่ม C เป็นจีนคาซัคสถานฮ่องกงและกลุ่ม D ครับอันนี้แย่งกันเดือดแน่ๆนะครับเกาหลีไต้หวัน อินเดีย และออสเตรเลียครับโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรายการ U18 นะครับ AVC Women U18 Volleyball Championship นะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมีตารางอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตตารางการแข่งขัน AVC U18 ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง 80% จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect คุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง 1,000 บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ 1,000 บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง www.thaiwiwat.co.th หรือโทร 02 200 7000 ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต